อย่าจำกัดการใช้เปลวไฟสีม่วง เซนแช็กแมน Channel โดยแดเนียล สแครนตัน เราคือเซนแช็กแมน ผู้ดูแลเปลวไฟสีม่วง เราขอเชิญชวนให้คุณ ทำงานร่วมกับเปลวไฟสีม่วง ในวิธีที่คุณเห็นสมควร พวกเราอยู่ในรูปแบบมนุษย์ในตอนนี้ เราจะไม่จำกัดการใช้เปลวไฟสีม่วงไว้เพียงแค่สิ่งเดียวหรือสองสิ่ง คุณสามารถใช้ความสัมพันธ์กับพลังงานนั้น เพื่อสร้างสรรค์ เพื่อรักษา คุณสามารถใช้มัน เพื่อขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับปัญหา อุปสรรค หรือความท้าทาย ที่คุณเผชิญในชีวิตของคุณ คุณสามารถใช้มันเพื่อล้างพลังงานในห้อง และแน่นอนเพื่อล้างสนามพลังงานของคุณ คุณสามารถใช้มัน เพื่อรักษาส่วนหนึ่งของโลก ที่กำลังอยู่ในภาวะ ข้าวยากหมากแพง สงคราม หรือประสบกับ ความวุ่นวายทางอารมณ์ประเภทอื่นๆ อย่าจำกัดตัวเองและอย่าจำกัดเครื่องมือของคุณ อย่าคิดแม้ แต่สักครู่ว่าเราเชื่อว่าเปลวไฟสีม่วง เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดที่คุณมี ในกล่องเครื่องมือของคุณ มันเป็นหนึ่งเดียวและหวังว่า จะเป็นหนึ่งในหลายๆเครื่องมือ และเรา อยากจะเห็นคุณทุกคนใช้มันในหลายๆวิธีมากกว่าที่เราเห็นในปัจจุบัน และดังนั้น การส่งผ่านนี้ที่เรากำลัง นำมาผ่านแดเนียล ที่นี่ คือการเริ่มต้นการใช้เปลวไฟสีม่วงภายในตัวคุณแต่ละคน เพื่อให้คุณรู้ว่าคุณมีเครื่องมือนี้ พร้อมใช้งานตลอดเวลา และเรา ยังอยากจะรู้ว่าการส่งผ่านนี้ ทำให้คุณได้รับการกระตุ้นเตือน ให้คุณรู้ว่า คุณมีเครื่องมือนี้พร้อมใช้งานตลอดเวลา ดังนั้นครั้งต่อไป ที่คุณกำลังดิ้นรนกับบางสิ่ง ที่คุณกำลังต่อสู้กับใครบางคน คุณจะจำได้ว่าคุณมีสิ่งนี้พร้อมใช้งาน มันเป็นเครื่องมือที่มีค่า มันเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากกว่าที่เราสามารถระบุได้ในตอนนี้ แต่เราจะยังคงระบุเพิ่มเติมเพราะเราต้องการขยายจินตนาการของคุณ ใช้มันเพื่อกระตุ้นน้ำที่คุณกำลังจะดื่มหรืออาบ ใช้มันเพื่อทำงานร่วมกับโครงข่ายพลังงานของแม่ธรณี ใช้มันเพื่อล้างสิ่งใด จากอาหารของคุณที่มันอาจจะ บรรทุกพลังงานอยู่ ใช้มันในการทำสมาธิ ในการรักษา และในการสร้างสรรค์ จินตนาการถึงเปลวไฟสีม่วงเมื่อคุณต้องการเข้าสู่สถานที่ แห่งความสงบสุขที่มากขึ้น หรือเมื่อคุณต้องการเปิดรับการเชื่อมต่อ ใช้มันเพื่อ grounding ลงดิน โดยจินตนาการว่า มันออกมาจากฝ่าเท้าของคุณ ใช้มันเพื่อสร้างช่องเปิด ที่มงกุฎ ศีรษะของคุณจากกระมงกุฎ เพื่อให้คุณสามารถรับได้มากขึ้น ใช้มันเป็นเครื่องมืออเนกประสงค์ เป็นจิตสำนึก พลังงานที่คุณสามารถพึ่งพาได้เสมอ และรู้ว่า มันจะเป็นเช่นนั้นสำหรับคุณ คุณกำลังสร้างความเป็นจริงของคุณ แต่มันง่ายกว่าสำหรับคุณที่จะใช้เครื่องมือ ที่มีความถี่สูงกว่าที่คุณมีอยู่ เพื่อสร้างความเป็นจริง ที่จะเป็นที่ชื่นชอบของคุณมากกว่าที่จะใช้บางสิ่ง ที่มีความถี่ต่ำกว่า เพื่อสร้างประสบการณ์ในอนาคต ที่มีความถี่สูงกว่าสำหรับคุณ หากคุณต้องการ ให้ได้สีที่ถูกต้อง เราขอแนะนำให้คุณค้นหามัน มีภาพเปลวไฟสีม่วงมากมาย ที่คุณสามารถหาได้ และคุณ สามารถค้นหาสีม่วงได้ง่ายๆด้วยเครื่องมือค้นหาที่ยอดเยี่ยมของคุณ ทำความคุ้นเคยกับความรู้สึกของมันรอบตัวคุณ และจินตนาการถึงมันเพียงเพื่อเพิ่มความถี่ของคุณ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นระหว่างคุณและผู้อื่น ให้เห็นตัวเองถูกห่อหุ้มด้วยเปลวไฟสีม่วง ในขณะที่คุณกำลังพูดคุย หรือแม้กระทั่งในขณะที่คุณกำลังโต้เถียง เราต้องการให้คุณใช้เครื่องมืออื่นๆที่คุณมีเช่นกัน และอนุญาตให้สัญชาตญาณของคุณนำทาง คุณว่าเครื่องมือใดเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับคุณในเวลาใดก็ตาม แต่เราหวังว่าคุณจะไม่จำกัดการใช้เปลวไฟสีม่วงอีกต่อไป ในขณะที่คุณก้าวไปข้างหน้า นี่คือการเดินทางที่สวยงามที่คุณกำลังดำเนินอยู่ และคุณมีเครื่องมือและของขวัญอีกมากมาย ที่จะค้นพบไปตามเส้นทางของคุณ จงเปิดรับพวกเขาทั้งหมด ที่มีประโยชน์มากมายสำหรับคุณ เราคือเซนแช็กแมนผู้ดูแลเปลวไฟสีม่วง Channel โดย แดเนียล สแครนตัน จิต Oneness แปลและเรียบเรียง